เป็นคำถามที่พี่ลีเห็นถึงความรักและความปรารถนาดีของน้องแต้มมากๆเลยนะที่มีต่อไออีเนาะก่อนอื่นเนี่ยตัวแรกเลยที่พี่ลีจากประสบการณ์ของพี่ลีก็คือว่าอนุญาตให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นค่ะตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองอะค่ะก็คือเราอะค่ะจะต้องแสดงออกให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เราได้เอ่อเรียนรู้แล้วเราได้ประจักษ์เนี่ยเราได้แสดงออก อันประเสริฐออกไปให้เขาเนี่ยประจักษ์ในสายตาเขาแล้วหรือยัง เพราะว่าที่สำคัญที่สุดคือคนรุ่นเนี้ยไม่ใช่รุ่นที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขอะไรเขาได้ แต่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราอ่ะจะแสดงออกให้เขาเห็นว่าเฮ้ยทำไมอ่ะเราเป็นเด็กอ่ะแต่เรารู้สึกว่าเราเบิกบานได้ตลอดเวลาในขณะที่เขาทำมาตั้งเยอะตั้งแยะทำไมเขาไม่เบิกบานเลยเขาจะเป็นคนที่ตระหนักรู้ด้วยตัวของเขาเองอะค่ะเพราะฉะนั้น พี่ลีอยากจะเข้าใจเอ่อน้องแต้มมากๆเลยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆครั้งเนื่องจากว่าพี่ลีก็เป็นเอ่อนักภาวนาเนาะ <laughs> ภาวนาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนมาถึงวันเนี้ยก็น่าจะเอ่อสิบเก้าปีแล้วก็เป็นการภาวนาที่จริงจังมากๆเลย เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อสิ่งหนึ่งอ่ะพี่ลีพอไปได้อะไรอ่ะพี่ลีก็อยากจะบอกอ่ะอยากจะบอกอ่ะแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเขาไม่พร้อมจะรับอะค่ะ พอเขาไม่พร้อมจะรับ บางทีเขาก็จะมี feedback กลับมาในลักษณะที่ ที่มาแบบทำให้เราเสียใจอะค่ะแต่ถ้าตอนนั้นน่ะเราไม่เห็นไงเราไม่เห็นความคิดเราไม่เห็นความรู้สึก เราก็เสียใจไปตอนนั้นเลยแต่พอเราเรียน Feeling Sight เห็นไหมคะ Feeling Sight บอกว่าให้กลับมาเห็นตัวเอง พอเห็นตัวเองแล้วใช่ไหมคะเห็นความคิดเห็นความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ต้องเห็นอีกว่าใครเป็นคนคิดใครเป็นคนรู้สึก และสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมเราสอนไปถึงกระทั่งที่ว่าใครเป็นผู้ที่เห็นคนที่เห็นความรู้สึกหรือเห็นความคิด โอ้โหสี่กระบวนการนี้ที่เราเรียนรู้กันมาเนี่ยคือพี่ลีอยากจะบอกว่ามันคือแก่นไง เนาะน้องแต้มก็รู้สึกใช่ไหมว่ามันเป็นแก่น เออเนี่ยเนี่ยคือคือ how to ตรงเนี้ย ที่สำคัญก็คือว่าเราอ่ะจะเอาสิ่งเนี้ยค่ะ แสดงออกให้เขาเห็นได้ยังไง แล้วถ้ามันมีโอกาสเนี่ยค่ะ ก็เวลาที่เขามีเอ่อคำถามหรือเขามีเอ่อปฏิกิริยาที่กำลังทุกข์อยู่อะค่ะ เราก็อาจจะใช้เอ่อคำพูดแบบน่ารักน่ารัก อะไรอะออกไปจากจิตอันประเสริฐของเราได้ พี่ลีเชื่อนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าถึงจิตอันประเสริฐของเราแล้วอะค่ะ จิตอันประเสริฐของเราจะทำหน้าที่ในการตอบคำถาม ให้กับ ฝั่งตรงข้าม อย่างอ่อนโยนและมีความรักและความเมตตา โดยที่เราไม่ต้องใช้ความคิดเลย